กล่องนี้เป็นงานดุมนะคะ อันนี้เป็นดุมใหม่เลย นี่นะคะยังไม่ผ่านการใช้งานเลย ลูกปืนยังใหม่อยู่เลยนะคะ ลูกค้าเบิกมาให้เจาะกลึงนะคะ ก็จะมีดุมหน้าใหม่หมดเลยนะคะ หน้าหลัง มีฝาเบรกด้วย นี่นะคะ ฝาเบรกก็ของใหม่เลยนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาดูลายกันนะคะ ว่าจะเจาะลายไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะดูดุมนะคะ ที่เรากลึงเสร็จไปแล้ว อันนี้เป็นดุมหน้านะคะ ดุมหน้าเจาะกลึง ดูผิวที่เรากลึงไปนะคะ อันนี้เป็นดุมแท้ผิวก็จะเนียนนะคะ อันนี้เป็นผิวกลึงด้าน เดี๋ยวดูดุมหลังกัน อันนี้ดุมหลัง มามาเนี่ย มาช่วยแกะหน่อยแกะนี้ด้วย
มันคืออะไรอ่ะ
ฝาเบรก
มันจับได้ไหมเนี่ย
จับได้ อันนี้เป็นดุมหลังนะคะ นี่ ผิวกลึงด้านนะคะ ผิวสวยมาก ใครอยากได้ผิวใหม่ก็ส่งมากลึงได้เลยนะคะ ส่งดุมเก่ามากลึงเป็นผิวใหม่ได้นะคะ ดุมจะใหม่ขึ้นนะคะ
อันเนี้ย
ฝาเบรก
ดุมข้าง
อันนี้เป็นฝายึดเบรกเจาะลาย นี่นะคะ ชุดนี้ใหม่ทั้งชุดเลย เบิกใหม่ทั้งชุดเลย สนใจงานเจาะงานกลึงก็ทักแชทมาสอบถามได้นะคะ